ผู้หญิงมา ผู้หญิงมารอ ไป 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 กระจายออกไป
เหยียบแตกเลยทีเดียว
ไป วิ่งไป เขาแย่งบอล โอ้ ไม่วิ่ง ไม่วิ่ง ไม่ถือบอลวิ่ง
เสียงยิ่งแหลมๆอยู่ ใช้โทนเสียงต่ำไง
ผู้หญิงออกจากกันสิลูก แม่ไหมไม่ต้องไปกัดเล็บ หยุดเดี๋ยวนี้ ครูบอกว่ายังไง โตแล้วไม่ให้กัดเล็บแล้ว
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
ผมอยากมี แม่ผมให้ผมได้ ผมอยากโดนไล่
เอาแล้วหลบกล้องครูนะ ครูถ่าย
หนู หนูไปดักรอ โฟกัส โฟกัสโยนแรงๆ เออ
ว้าว ใครโยนเข้าเมื่อกี้ เก่งมาก
ผู้หญิงกลับ
อ๋อ โฟกัสเหรอ เก่งมากเลย
หมูแป้งโตปะ
อ้าว ผู้ชายเมื่อไหร่จะขยับออก ผู้ชายเมื่อไหร่จะขยับออก ถ้าหนูกระจุกกันแบบนี้ไม่ได้ ขยับออก
มา
เดินไปข้างหน้ารอ
มาดักรอเพื่อน
ไป เสี้ยส่งบอล โอ้ย เสี้ยเบิ่งหมู่ในลูก ส่งบอลน่ะ
ฟัง ฟัง วิ่งขึ้น
ไปวิ่งไปรอไอ้เพียวสิลูก เออ ไป ผู้หญิงกลับ รอไว้คนหนึ่ง ผู้หญิงรอไว้คนหนึ่ง ผู้หญิงรอไว้คนหนึ่ง เออ มันไม่สิแล่น มันหนีอย่างเดียว ตั้งหน้าตั้งตาแล่นอีหลี ไปแย่งเลย เข้าไปแย่ง
โยนมา ผู้หญิงวิ่งไปดักรอ ขึ้นไป
เฮ้ย
ไปรอ ไปรอ
ครูถ่ายอยู่
มันส่งมาได้ เห็นบอลน่ะ คนบักหลายหนึ่งลูก ส่งไปยัง
ฟัง วิ่ง เออ
ไป ส่งให้โฟกัส ส่งให้โฟกัส
วิ่งให้โฟกัส ส่งให้โฟกัส
มันก็ยังว่ามันติด จะส่งมาหยังทางนี้นะ
โฟกัสนะ มึงเห็นโฟกัสไหมล่ะฟัง เอาวิ่งลง เอาไป
ไปแย่งบอลด้วยคนนึง ออกแล้ว ให้ผู้ชายทุ่ม
ผู้ชาย
มาทุ่มนี่
ทุ่มฝั่งนู้น ใครจะทุ่มไป
มานี่ มาตรงนี้ ทุ่มไปให้เพื่อน เพื่อนก็ไปดักรอสิลูก ทุ่มขึ้นไปหาประตูตัวเอง เพื่อนไปรอ ผู้หญิงรอปัด เออ กัด ไปวิ่งเลย กัดเข้าไป แย่ง เร็ว โฟกัส โยนไป ให้ใคร
เนเน่ออกมาสิลูก เออ ไปอยู่ใกล้เขา ออกแล้ว คุณครูบอกว่ายังไง อย่าเล่นบอล ถ้ามันมีผู้ชายอยู่เยอะ ผู้หญิงโยนไปหาคนอื่น ใช่ มันเป็นอุบัติเหตุ มาทุ่มบอล เมื่อกี้ใครทำออก ผู้หญิงทุ่ม ผู้หญิงกระจายตัวออก ถ้ายืนอยู่แบบนั้นไม่ได้แน่นอน
ไป วิ่งขึ้น
ฝั่งนี้ไม่มีเลย ฝั่งนี้ไม่มีเลย บอลจะอยู่ทางไหน เบิ่งบอลดีๆ เอ้า แล้วเขาจะส่งให้ใคร
ไปนู่น ไปนู่นก็วิ่งขึ้น เขาจะส่งบอลไปทางนู้น เออ นู่น เออ
ไปทำไม
ไป ไป โฟกัสไปดักรอ
ดาดูก่อนว่าทางนั้นคนเยอะไหม เห็นไหมนั่นน่ะ มันเสียบอลแล้วนั่นน่ะ
โยน โยน มาวิ่งขึ้นมา